ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประเนียนทีหอคำนะคะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้าน วิสาหกิจชุมชนเกษตรหอคำนะคะ คือกลุ่มเราทำลูกหยียักษ์ แต่กลุ่มเรามีปัญหามาก คือลูกหยีมันออกตอนฝนตก มีเวลาตากแดดเนี่ยมันมีเวลาน้อย หยีที่ไม่แห้ง ไปอบไว้มันก็จะขึ้นเชื้อรา ถ้าเรามีเครื่องอบดีๆ เราก็จะเก็บได้หลายปี ปัญหาพวกเราคือเทคโนโลยีของพวกเราไม่มี ใช้แต่แดดได้ลมอากาศฝนตกแดดออกแค่นั้น ถ้าแดดออกก็เป็นกำลังใจ ถ้าฝนตกก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ลูกหยีก็ตากไม่ได้เลยค่ะ นั่นเลยก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านอสวและอาจารย์มา สอนให้วันนี้ขอบคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านให้โครงการนะคะ
จากการรับทราบปัญหาของกลุ่มเกษตรกรแม่บ้าน หอคำนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบในเรื่องของการเตรียมเนี่ยก็มีเรื่องของกระบวนการที่ทำที่ล่าช้าแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ทีนี้แนวทางที่เราไปศึกษามานะครับ เราก็ดูว่าแนวทางหนึ่งที่จะแก้ปัญหาได้แล้วก็สร้างมาตรฐานให้กับชุมชนได้เนี่ย มันก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เข้ามาช่วย นะครับก็มองไปที่เรื่องของการอบ แล้วก็การเก็บรักษา ตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์เองก็คือลูกหยีนะครับเราก็ดูแล้วว่าตรงนี้นะครับเราน่าจะเตรียมในเรื่องของเครื่องอบกับให้กับทางกลุ่มนะครับเพื่อได้นำไปใช้ต่อไป ส่วนในเรื่องของการเพิ่มมูลค่านะครับของผลิตภัณฑ์นะครับในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการกำหนดมาตรฐาน ในเรื่องของความหวาน ในเรื่องของความเปรี้ยวในเรื่องของความเผ็ดนะครับซึ่งทุกอย่างนี้ก็จะต้องบ่งบอกในในในส่วนของที่เป็นแพคเกจจิ้งด้วยนะครับเพื่อที่จะสื่อสารโดยตรงกับลูกค้านะครับดังนั้นทางกลุ่มก็ควรจะแยกนะครับรายการสินค้าออกเป็นหลายๆส่วนนะครับแล้วก็ยังไงก็ต้องรักษามาตรฐานในเรื่องของความสะอาด นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเก็บวัตถุดิบที่มีเชื้อราเนาะเราก็เลยเตรียมเรื่องของเครื่องอบให้นะครับแล้วก็วิธีการอบนะครับก็ได้แก้ปัญหาตรงนี้ไปเป็นหนึ่งอันแต่ว่าก็ยังไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะว่าอนาคตเนี่ยกลุ่มเนี่ยจะต้องขยายนะครับกำลังการผลิตด้วยนะครับไอ้เครื่องอบตู้อบเนี่ยก็จะต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ผมก็เลยอยากจะฝากกับ โดยรวมนะครับกับกลุ่มวิสาหกิจแล้วก็ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กนะครับว่า หัวใจของการประกอบธุรกิจก็คือเรื่องมาตรฐาน นะครับผมอยากจะให้ผู้ประกอบการนะครับ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กเนี่ยรักษามาตรฐานของเราไว้นะครับแล้วก็เพิ่มมาตรฐานของเราต่อไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่จะได้กลับมาซื้อของเราต่อไปนะครับ
ด้วยความเป็นมาของโครงการนี้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวร่วมมือกับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติดำเนินโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนเป็นหน่วยส่งเสริม เอ็ม เอส เอ็ม อี ปีงบประมาณ สองห้าหกสาม โครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม เอ็ม เอส เอ็ม อี ปีงบประมาณ สองห้าหกสาม เพื่อให้เกิดการจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการ เอ็ม เอส เอ็ม อี ด้านการเกษตรและผู้ให้บริการสนับสนุนด้านการพัฒนาธุรกิจการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวจึงเป็นเพียงการช่วยเหลือ เอ็ม เอส เอ็ม อี ในการพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจแต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ภาครัฐเป็นต้นแบบกระบวนการพัฒนาและสนับสนุนวิสาหกิจ เอ็ม เอส เอ็ม อี เอส ของประเทศที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือต่อยอดเพื่อการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่ได้รับงบสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกรตำบลหอคำในนามสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬต้องขอขอบคุณสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแล้วก็สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติที่สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้แล้วก็หวังว่าต่อไปจะได้รับงบประมาณสนับสนุนแบบนี้ต่อไปค่ะ
I won't let go.